สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยามเช้าพี่น้องน้องหุ่มก็ตื่นแต่เช้าๆเนาะเพราะว่าจะไปเวียกพี่น้องมื้อนี้น้องหุ่มก็สิพาอ่าพี่น้องเฮาไปเฮ็ดอ่าล้อมหัวเนาะเพื่อว่าจะขังงัวเนาะพี่น้อง ก็ใกล้ๆจะทางไร่แล้วเนาะใกล้ๆจะเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนจังซี่แล้วเนาะเฮาก็ต้องอ่าไปเฮ็ดบ่อนที่ว่าเฮาจะเอางัวเข้าเนาะแล้วก็ขังปะไว้ เพราะว่าย้านมันจะเข้าอ่าไปกินข้าวที่เราปลูกบ่ไปอ่ากินข้าวนาบ่จังซี้เนาะหรือว่าของปลูกต่างๆจังซี้เนาะพี่น้อง เราก็ต้องเฮ็ดบ่อนขังไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะไปขังอยู่ป่าพู้นแหละพี่น้อง <laughs> น้องหุ่มก็ บ่ได้ไปผู้เดียวเนาะก็เพิ่นก็ไปหลายคนเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่ว่ามีงัวมาปะบ่อนหั้นจังซี้เนาะก็สิไปเฮ็ดนำกันโลดพี่น้อง ถ้าหากว่าบ่ไปเฮ็ดนำกันจังซี้เนาะก็มีแต่เราอ่า เอามาเลี้ยงอยู่บ้านจังซี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปตัดหญ้ามาให้มันกินเนาะแต่ว่าน้องหุ่มก็เลือกที่ว่าจะเอาไปขังนำอ่าพี่น้องเพิ่นอยู่อ่าป่าพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ไปอ่าเอาไปปล่อยอยู่ป่าหั้นแต่ว่าเราก็ต้องเฮ็ดหัวไว้เนาะเพราะว่าย้านมันจะออกแดดจังซี้นะ โอ้กว่าจะแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเราก็ต้องไปเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อหั้นแหละเนาะจนกว่าจะแล้วหั้นแหละก็มีหลายคนเพิ่นก็ไปคือกันเนาะ แต่ก็เรือนของน้องหุ่มก็มีงัวแต่ตัวเดียวเด้อพี่น้อง <laughs> ก็เป็นงัวที่ว่าพ่อเฒ่าเอามาให้น้องหุ่มหั้นแหละเนาะแต่ว่าหมู่บ้านเพิ่นก็มีหลายก็มีสองสามตัวพู้นแหละเนาะเพิ่นก็ไปทุกมื้อทุกมื้อคือเทิงว่าอ่าเรือนของน้องหุ่มก็จะมีตัวเดียวแต่ก็ไปทุกมื้อคือกันเนาะจนกว่ามันจะแล้ว <laughs> โอ้ แม่ของน้องหุ่มเพิ่นก็บ่สำบายเนาะน้องหุ่มก็เลยไปแทนพี่น้อง เพิ่นก็ว่า น้องหุ่มก็บ่เคยไปเดะเนาะอ่า เวียกแบบนี้เนาะเพื่อว่าจะไปอ่าเฮ็ดอ่าล้อมบ่อน ล้อมหัวเนาะบ่อนขังงัวหั้นน่ะ ปกติมันน้องสายหรือว่าแม่ไปเนาะแต่น้องหุ่มก็บ่เคยไปมื้อนี้ก็จะไปมื้อแรกเนาะไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะพี่น้องน้องสายของน้องหุ่มเพิ่นก็เอามาปะอยู่บ้านหั้นเนาะน้องหุ่มก็มักไปเอาเกลือเอาน้ำมาให้มันกินจั่งซี้นะ ก็ตอนอันเพิ่นเอาไปปะอยู่พู้นน้องหุ่มก็ อยู่ป่าพู้นเนาะน้องหุ่มก็ <laughs> ก็บ่ฮู้แม่นน้องสายกับพ่อเฒ่าเอาไปปะ ก็มีงัวแต่ตัวเดียวนี่ได้พี่น้องแม่น้องหุ่มเนาะ <laughs> บ่มีหยังเป็ดก็ยังเหลือแต่สองตัวส่วนอ่าหมูก็บ่มีเนาะไก่ก็บ่มี ก็สิไปเฮ็ดนำเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็น่าจะไปตัดไม้ก่อนซิเนาะ ก็สิอ่าไปตัดไม้ให้มันหลายๆแล้วจึงเฮ็ดประเดี๋ยวเนาะบางทีก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่ามื้อนี้ก็มื้อแรกเนาะเราไป <laughs> ไปมื้อแรกอีกโดนจังจะแล้วเนาะ น้องหุ่มก็ สิอ่าเอาเกลือไปนำเด้ เพื่อว่าถ้าว่าเห็นงัวจิก็เอาเกลือมาให้งัวกินเด้เนาะบ่ได้เห็นอ่ามันดนเนาะ <laughs> คิดฮอดมัน <laughs> พี่น้องเราติดตามเบิ่งกับน้องหุ่มเลยเนาะว่าไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งใดแหน่เนาะน้องหุ่มก็ยังต้องเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของเนาะก็จึงเดินทางไปโอ้ไกลพี่น้องตั้งอ่า อยู่บ้านนี่ไปฮอดบ่อนอ่าเฮ็ดหั้นก็ ประมาณอ่า เจ็ดแปดกิโลนี่แหละพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นทางใหญ่เนาะก็จะเป็นทางอ่าน้อยๆทางไปไร่ไปสวนจั่งซี้ได้เนาะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดทางใหญ่เพื่อว่าจะเอารถไปเนาะ มีรถก็ไปทางอ่ารถใหญ่ก็ได้คือกันเนาะแต่ว่าน้องหุ่มก็สิย่างไปนำพี่น้องเพิ่นเนาะ ก็สิไปนำพี่น้องเพิ่นเบิ่ง <laughs> หนาวแรงพี่น้องอยู่บ้านน้องหุ่มเนาะอยู่บ้านพี่น้องได้หนาวอยู่บ่เนาะหนาวหนาวอยู่บ้านน้องหุ่มนะ น้องหุ่มก็ตื่นแต่เช้ามาตาก็มัก มักบวมเนาะ จั่งใดก็จะไปเลยพี่น้องสิบ่เว้าหลายเนาะจักหน่อยเพิ่นจะไปปะแล้ว <laughs> ไป ไปก็เกือบบ่ทันเพิ่นพี่น้องอ้อพี่น้องเพิ่นก็ไปหมดแล้วเนี่ยยังเห็นอายเพิ่นอยู่หั้นเนาะยังอ่าคนหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปนำเพิ่นหั้นแหละ เดี๋ยวก็สิเอิ้นเลาถามเลาว่าเลาก็จะไปคือกันบ่นี่ โอ้นอายเพิ่นว่าไปเฮ็ดอยู่อ่าภูสูงสูงพู้นพี่น้องขังให้มันอ่ากินตามธรรมชาติเนาะ ให้มันอยู่ไกลไกลเนาะเพราะว่าอันแถวนี้ก็สิเฮ็ดไร่แล้วเนาะก็สิถางไร่เฮ็ดไร่ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดแล้ว ก็เลยไปขังอยู่ไกลพู้น ย้านมันจะออก ไปความไวพี่น้องเด้ก็มาพ้ออ่าพี่น้องเพิ่นแล้วเนาะ คิดว่าตัวเองสิบ่ทันแล้ว สุดท้ายก็ยังมาพ้อเพิ่น อ้อเพิ่นไปไวไวเด้ เบิ่งแดดก็ออกแล้วร้อนร้อนพี่น้อง ร้อนหลาย ใกล้ๆจะฮอดแล้วพี่น้องพู้นอยู่ภูสูงพู้นเนาะเราก็ต้องขึ้นไปเด้ แน่เบิ่งพี่น้องเพิ่นก็มาอ่าท่ากันบัดนี้เนาะ ให้คนมาครบจั่งซี้ก็สิเดินทางต่อ เดินทางต่อเดินทางต่อเดี๋ยวก็ฮอดแล้ว เปทงไผทงมันเนาะเอาน้ำเอาข้าวไปเอาผ้าไป อ้อไปโดยเฉพาะคนที่ว่ามีงัวจั่งซี้ได้เนาะถ้าว่าบ่มีงัวก็บ่ไปเนาะพี่น้อง ฮ้อนแต่เช้าเลยพี่น้อง ขึ้นภูขึ้นผาคือเก่าเนาะ เบิ่งน้องหุ่มเอาผ้ามาสองอันเนาะ เพื่อว่าอันใดบ่ดีอันใดอันใดบ่ดีก็เปลี่ยนเนาะ ทางหลังของน้องหุ่ม พี่น้องเพิ่นก็ไปหลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ว่าอันมีงัวจังซี่เนาะเพิ่นก็ไป ก็ไปช่วยกันเฮ็ดเนาะ บอนบอนอัน ล้อมหัว เพื่อไว้ไว้จะขังงัว ฮ้อนฮ้อน ขึ้นบนภูสูงสูงพี่น้อง โอ้เบิ่งยากความตึบเนาะพี่น้องโอ้เส้นทางที่เราจะไปตัดไม้แบกไม้กลับหั่นแหละพี่น้อง แบบนี้ก็จิแบกไม้กลับจั่งใดเนาะเบิ่งทางก็ตึบตึบหญ้าแห้งพี่น้อง เพราะว่าไปทางก่อนแล้วก็จึงอ่าแบกไม้กลับจั่งสบายเนาะ โอ้พี่น้องเพิ่นก็มาฮอดก็มาท่าแล้ว เดี๋ยวก็จิพักมากินน้ำก่อนแล้วก็จิเดินทางต่อเนาะก็จิตัดไม้บนนี้แหละพี่น้อง แบกลงอยู่หลุมพุ่นเนาะโอ้เบิ่งไม้หลายหลาย ก็จะตัดหลายๆโลดพี่น้อง เรื่องไปเฮ็ดอ่าล้อมหัวงัวนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวียกของผู้ชายเนาะ อ่าเรื่องตัดไม้แบกไม้จั่งซี้แต่ว่าบ่มีผู้ชายคือน้องหุ่มนี่เนาะพี่น้อง ผู้หญิงเราก็ต้องจำเป็นต้องไปจัดการเนาะพี่น้องเนาะนี่เอื้อยเพิ่นก็ตัดบนนี้แล้วอย่างน้องหุ่มเนาะ น้องหุ่มก็จิอ่าไปดึงตัวอันพ่อเฒ่าของน้องหุ่มตัดได้เนาะ เดี๋ยวก็จิลองตัดแด่ จะซอกตัดตัวอันงามๆเนาะ จับกล้องเองตัดเองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ้อ น้องหุ่มอาเป็นผู้ตัดให้เอื้อยเป็นผู้อันดึงลงเนาะ เพราะมันลำบากแฮงพี่น้องมันแน่นแน่นเนาะเบิ่ง ไม้ตัวอันมันตายเด้เนาะ มันลำบากลำบาก เบิ่งลง ดึงลงก็บ่ลงซ้ำ ตัวนี้ก็จะมาตัดเป็นตอนเป็นตอนเนาะพี่น้องเนาะ ภูที่ว่าน้องหุ่มอ่าให้พี่น้องตัวอันมันสูงสูงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งก็จะมีก้อนหินใหญ่ๆแบบนี้เด้พี่น้อง อยู่ในหั้นก็จะมีถ้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นน้องหุ่มน้องดาวเฮาอ่า มักไปมักไปซอกนอคมเนาะพี่น้องเพราะอยู่นี่ก็มีนอคมเด้ แล้วก็พากันมานั่งกินข้าวอยู่ถ้ำหั้น เดี๋ยวเก็บช่วยเอื้อยเพิ่นเฮ็ดไม้ก่อน เอื้อยเพิ่นก็จะเป็นผู้ผ่าเนาะส่วนน้องหุ่มก็จะอ่าเป็นผู้เฮ็ดให้มันละเอียดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเราเอาไปเฮ็ดหัวมันจั่งสะดวกสบายหน่อยนึงเนาะ อ้อเบิ่งเพิ่นก็จะผ่าประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็จะนั่งเฮ็ดพี่น้องเพราะว่ายืนก็เมื่อยขาแล้วเนาะ <laughs> ก็จะนั่งเฮ็ดเอา น้องหุ่มก็บ่ได้เอาถุงมือมาเด้เนาะพี่น้องเนาะโอ้เจ็บมือแฮง
เป็นผู้ด้วยมือคนคืน แค่ ให้ตลบเป็นซากแล้วกัน เต็งแกนหลายแค่ ร้อนแคร่
เพิ่นก็มาดังไฟเนาะก็จะมาแต่งกินพี่น้องเพราะว่าก็รู้สึกว่าอยากกินข้าวแล้วเนาะตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงหั้นแหละพี่น้อง โอ้ก็บ่มีหยังสิกินเนาะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าผู้ใดมีหยังก็เอาไปหมดหั้นแหละพี่น้องอยู่ป่าจั่งซี้เนาะก็บ่มีหยังสิกิน กินแจ่วหั้นแหละ <laughs> อาหารหลักๆเนาะช่วงนี้ยามแลงบ่มีหยังสิกินแด้ บ่มีหยังเด้พี่น้องไปซอกผักก็บ่มีซอกหน่อก็บ่มีเนาะ ไข่ก็ใกล้ยามแล้วก็บ่มีหยังสิกิน แน่สาวเทิงเพิ่นก็มาเนาะเพิ่นก็มาแต่งกิน เป็นเอื้อยเลี้ยง <laughs> ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็พากันเอาอ่าผู้ใดมีหยังก็เอาไปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่ว่ามีผักจั่งซี้ก็เอาไปผู้ใดอ่ามีซี้นก็เอาไปผู้ใดมีหนังก็เอาไปเนาะพี่น้อง มากินสามัคคีนำกันเนาะมาเฮ็ดกินสามัคคีนำกัน อยู่ป่าจั่งซี้โอ้แซ่บหลายพี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นก็กำลังจะเฮ็ดอ่าบ่อนที่ตั้งหม้อเนาะแต่ว่าก็บ่ได้เอาหม้อมาเนาะพี่น้องเนาะก็สิอ่าตัดไม้เฮ็ดเป็นบั้งจั่งนั้นมาใส่อยู่บั้งจั่งซั้นได้เนาะ นี่ก็ได้แล้วเนาะก็มาตั้งอ่า อยู่เตาไฟแล้วนี่มีสามบั้งพู้นเด้โอ้เกลืออยู่ถึงเลย <laughs> ยังบ่ได้เอาหนังใส่เนาะนี่เพิ่นก็กำลังจะใจเนาะ ให้มันฟดก็สิเอาใส่เลยพี่น้องนี่แหละธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะหุ่มก็จิพาพี่น้องเฮาไป อ่าเบิ่งถ้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เบิ่ง สูงสูงพี่น้อง ถ้าว่าสามารถขึ้นได้เนาะขึ้นอยู่เทิงหั้นแล้วก็ เบิ่งวิวนะพี่น้องเนาะก็จะเห็นวิว เห็นบ้านของน้องหุ่มเด้พี่น้อง โอ้นี่เบิ่งเพิ่นเอาน้ำมาแช่บ่นี้เด้เนาะ เอากินเย็นเย็นเด้พี่น้องโอ้เย็นเจี๊ยบเลย เพิ่นเอาน้ำมาแช่บ่นี้เนาะ อื้อเบิ่งตอนนั้นอ่าน้องหุ่มก็ไปขุดหน่อเนาะพี่น้องเนาะแต่อยู่เทิงหั้นมีอ่าหน่อ หน่อขมหั้นแหละแต่ว่าอ่า เขาก็พากันมาอยู่นี่แหละก็มากินข้าวบ่นี้เนาะ เดี๋ยวน้องหุ่มก็จะพาพี่น้องเฮาเบิ่ง อ้าพี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้นมสูงพี่น้อง สูงสูงหลายเนาะโอ้ถ้ำพี่น้อง เบิ่งเข้าไปในนี้เนาะ อือนี่เส้นทางที่เพิ่นเข้าไปเนาะ ไปเฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นอีก เบิ่งว่าสวยงาม หม้อหม้อจะสุกแล้วพี่น้องเอื้อยเพิ่นกับอ้ายเพิ่นก็เอาไม้มาอ่าคนๆเนาะเพื่อว่าให้เครื่องหอมมันเข้ากันดีเนาะ ก็ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวก็จะได้กินข้าวแล้ว นุ้ยก็อยากกินข้าวแห้ง ก็สุกแล้วเนาะก็มาหาผักข้าวกินข้าวพี่น้องเอาใบไม้มาเป็นผักข้าวเนาะ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ที่เฮาก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็จะแบก อ่าไม้ตัวอันเฮาตัดแล้วแล้วก็เฮ็ดให้มันงามแล้วเนาะ จะแบกปะเป็นบอนเป็นบอนนะพี่น้องเนาะ โอ้หนักแฮงพี่น้อง เบิ่งบักหลายๆ อ้าวบ่ไหวก็ต้องสู้เนาะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็แบกเด้ผู้ชายก็จะเป็นผู้อันตัดต่อเนาะส่วนผู้หญิงเราก็จะเป็นผู้แบก กลับเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาไปอยู่ลุ่มหั้นแหละบ่แม่นกลับบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> ดูเส้นทางพี่น้องโอ้โห ยังได้จิฮอดอยู่ลุ่มพู้นเนาะ กว่าจะโหด บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็ แบกลงมาปะแล้วเนาะเพิ่นก็ขึ้นไปแล้วน้องหุ่มก็ไปตาม อาลังเพิ่นเนาะเบิ่งเพิ่นก็ปะแถวนี้แล้ว โอ้เพิ่นก็ย่างขึ้นภู แล้วเนาะ เพื่อจะขึ้นไปแบกอีกพี่น้อง โอ้เพิ่น จนกว่ามันจะ สุดสุดพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะจนกว่ามันจะแล้วพุ่นแหละ โอ้ย เหนื่อยมากๆหอนก็หอน ยังบ่ได้เอาธง เอาผ้าลงมาพีเทือยังปะอยู่เทิงพุ่น เพิ่นก็พี่น้องเพิ่นก็เอาธงมาปะอยู่เทียงไห้หั่นแล้วเนาะ อยากแต่น้องหุ่มผู้เดียว เบิ่งฮ้อนฮ้อนพี่น้อง สองรอบแล้วพี่น้อง สองเทื่อแล้ว โอ้ไม่ไหว เบิ่ง น้ำเหือจนออกแตะแตนเลย ทางก็ตื้อไปแฮง ไม่เป็นไรดูสิดูสิ ทางตื้อตึบ นี่ก็ได้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดแบบนี้แหละพี่น้องมัดหนึ่งก็มีร้อยเนาะ มัดหนึ่งก็มีร้อยเล่มพี่น้อง พูนพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นอยู่พุ่นแล้ว น้องหุ่มก็ไปตามหลังเพิ่นเอาเนาะ นี่มาเบิ่งผู้ชายเพิ่นแบกก็แบกคนละสองเล่มสามเล่มเนาะคนแบกหลายก็แบกหลายผู้คนแบกน้อยก็แบกน้อยเนาะพี่น้องโอ้โคตรเก่งเลย โอ้คันมันน้องหุ่มน้องหุ่มตายตามทางเลย <laughs> แน่จะเอ่ยเพิ่นจะอายเพิ่นเฮาก็กำลังจะเกียมจะกลับบ้านพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณเวลา สี่ห้าโมงนี่แหละ ก็จีแบกปะอยู่น้ำห้วยพุ่นแหละพี่น้องโอ้ยังไกลเติบ ตอนนี้น้องหุ่มก็กำลังจะย่างกลับเนาะพี่น้องเนาะโอ้เจ็บกระเพาะแฮงพี่น้องเบิ่งหน้าตาก็ฮู้แล้วเนาะ เจ็บกระเพาะแฮงพี่น้องจนย่างบ่ได้เนาะ แบกไม้เมื่อกี้เกือบจะสลบ นี่ กำลังจะย่างกลับเนาะ อ่าหมู่บ้านเพิ่นก็ได้กลับแล้วเด้เนาะน้องหุ่มก็ไปตามหลังเพิ่น ไปนำอ่าเอ้ยเพิ่นอายเพิ่น โอ้ย่างไวบ่ได้พี่น้อง เจ็บกระเพาะแฮง เบิ่ง หน้าจนเป็นสีเหลืองหมด ก็คือว่าหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะไปเฮ็ดอ่า บ่อนขังงัวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ด มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเทื่อเนาะอ่าล้อม หัวหันก็ยังบ่ล้อมเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพราะอ่า อ้ายๆเพิ่นแล้วก็พี่น้องเพิ่นก็ กำลังจะพากันตัดไม้จังซี่เนาะเพราะว่ายังบ่ได้ไม้หลายจังซี่นะ เพราะว่าเราก็ต้องเฮ็ดใหญ่ใหญ่เนาะ ก็ยังบ่ได้อ่าไม้หลายจังซี่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ อ๋อไปตัดไม้มื้อนี้ก็ถือว่าหนักเอาแถวว่าพี่น้องก็คือพี่น้องเราเห็นนั่นแหละเนาะ เราก็ตัดแล้วแล้วก็จึงแบกลงเนาะ แบก ไปไกลไกลพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐเนาะพี่น้องเนาะกว่าจะแล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่แม่นเรื่องง่ายโอ้ยังโดน โดนเติบพี่น้อง จังใดก็ต้องสู้เนาะจนกว่ามันจะแล้วหั่นแหละ <sighs> เมื่อย เมื่อยหลายพี่น้อง อีกประมาณสิบปลายมือนี่แหละเนาะจึงจะแล้วจึงจะสำเร็จเนาะ ทุกมือไปทุกมือทุกมืออะไรพี่น้อง